เอาละจ้ะทุกคน วันนี้เนี่ยฉันจะขึ้นบ้านใหม่ ทุกคนเนี่ยอย่าลืมใส่ซองให้ฉันด้วยนะจ๊ะ เธอคนแรกเลย เอามาสิ
นี่ค่ะหัวหน้า ยินดีด้วยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ ของเธอเหรอพงษ์
ยินดีด้วยนะครับหัวหน้า และนี่เบี้ยขยันของผมนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ ทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานของฉัน แต่เป็นเหมือนคนในครอบครัว ไว้ถ้าว่างๆเนี่ย อย่าลืมไปเที่ยวบ้านใหม่ของฉันที่เขาใหญ่นะจ๊ะ
โหพี่ระยะทางตั้ง600กว่าโล ไหนจะค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับอีกแบบเนี้ยคุ้มเหรอ
นั่นเลย
พร้อม ของเธอละจ๊ะ
นี่ครับ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ น้องพร้อม หลิว เหลือเธอคนเดียวแล้วนะ ที่ยังไม่ได้ใส่ซองขึ้นบ้านใหม่ให้ฉันอะ
หัวหน้าคะ คือหลิวเห็นว่าบ้านหัวหน้าอยู่ไกลนะคะ หลิวว่าน่าจะไม่ได้ไป ไว้โอกาสหน้านะคะ
จะไปไม่ไปเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วจ้ะ
เอาหัวหน้าคะ หัวหน้าทำอะไรคะ เอานะ
บอกแล้วไงจ๊ะว่าเพื่อนขึ้นบ้านใหม่ ขอแค่เธอมีเงินใส่ซองให้ฉันเนี่ย ไปไม่ไปก็ได้ เอาเป็นว่าขอบใจนะจ๊ะ
ค่ะ
เอาละจ้ะทุกคน วันนี้เนี่ยฉันขอบใจทุกคนมากเลยนะสำหรับเงินขึ้นบ้านใหม่ ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ
หัวหน้าไล่ไถเงินพนักงานทุกคนแบบเนี้ย เอาไปสร้างบ้านหลังหรือเปล่า
ผมว่าเอาเงินไปสร้างบ้านจนหมดตัวมากกว่ามั้ง
เอาละจ้ะทุกคนอยู่กันครบแล้วใช่ไหม งั้นฟังทางนี้นะ วางงานทุกอย่างลงก่อน แล้วมาฟังฉัน ฉันกำลัง จะแต่งงานจ้ะ แล้วฉันก็จะแต่งงานสิ้นเดือนนี้ด้วย
หัวหน้าคะ หัวหน้าแต่งงานที่ไหนล่ะคะบอกไว้ก่อนนะคะงานแต่งงานของหัวหน้าทั้งทีน่ะพวกเราทุกคนน่ะไปงานแต่งหัวหน้าแน่นอน ไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟไงยังไงพวกเราทุกคนก็จะไปค่ะ
ใช่ครับไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหนเราทุกคนเนี่ยจะไปให้ได้แน่นอน
คือว่า อ๋อ ฉันจะจัดที่บ้านเกิดฉันน่ะ แต่ทุกคนจะไปกันทั้งหมดนี้ได้ไงอะถ้าลากันทางออฟฟิศก็ไม่มีใครทำงานอะสิ ตัวไม่มาไม่เป็นไร แต่ขอแค่ ซองมาก็พอจ้ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญเหมือนกันนั่นแหละ มันเป็นธรรมเนียมน่ะ ต่อไปถ้าใครมีงานอะไรเนี่ย ฉันก็ต้องใส่ซองคืนให้อยู่แล้วไหมล่ะ ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวขาดทุนหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะใส่ให้มากกว่าที่ทุกคนใส่ให้เลย
หัวหน้าครับ เงินเดือนของเราเดือนเนี้ยใกล้หมดแล้วนะครับ เงินเดือนยังไม่ออกหนี้สินะก็มารอละ เรายังไม่รู้เลยนะครับ ว่าเงินเดือนเดือนเนี้ยจะพอใช้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า แล้วพวกเราเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาใส่ซองล่ะครับ
ใช่ค่ะ พอพูดถูก
เอาหน่าทุกคน ฉันรู้ว่าทุกคนเนี่ยกำลังลำบาก แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันแก้ไขปัญหาให้ทุกคนเรียบร้อยละ หลิว
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนเนี่ยไปเบิกเงินล่วงหน้าจากหลิวก่อนเลยนะ แล้วค่อยหักเงินจากเงินเดือนหน้า โอเคใช่ไหม
หัวหน้าคะหัวหน้าว่าอะไรนะคะ
เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยตกลงตามนี้เลยนะ และฉันหวังว่าทุกคนเนี่ยจะให้ความร่วมมือ <laughs>
หัวหน้าเนี่ย เล่นเราทุกงานเลยเนาะ
เซ็ง ทำงานเพื่อมาใส่ซองแท้ๆ
เบื่อจริงๆเลย มีหัวหน้าแบบเนี้ยพูดตรงเลยนะ ฉันอะเงินเดือนไม่พอใช้แล้วจริงๆมีหวังต้องได้กินข้าวกับน้ำปลาแน่
จริงๆแล้วงานแต่งงานบวชหรืองานต่างๆเนี่ย มันแล้วแต่เราไม่ใช่หรอว่าจะใส่ซองหรือไม่ใส่หัวหน้าทำแบบเนี้ยมันเกินไปจริงๆอะ
ๆจริง พี่รู้ไหมเดือนเนี่ยผมหมดค่าสอบของหัวหน้าเกือบ3,000 บาทแน่
พี่ว่านะหัวหน้าของเราเนี่ยพกซองมาเยอะเกินไปพี่ก็เหมือนกันแหละเดือนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเงินอะจะพอใช้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า
ว่าแต่ เราจะทำไงดีครับ
อ๋อ พี่พอมีวิธี มานี่
เลิศเลยครับพี่ข่าวเนี่ยผมอ่ะจะได้นอนเต็มอิ่มสักทีทุกวันเนี่ยผมนอนไม่หลับเลยกังวลไปหมด
ใช่พี่ก็เหมือนกันเวลามาทำงานนะโคตรร้อนไม่รู้ว่าจะเจอซองอะไรหรือเปล่า ร้อนนะยิ่งกว่าเจอผีซะอีก
เออว่าแต่แผนเนี้ยพี่อ่ะจะเริ่มเมื่อไหร่ ถ้าเรายอมหัวหน้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะมีหวังใส่แห้งแน่เลย
แกไม่ต้องห่วงหรอก หน้าใหญ่ใจโตแบบนั้นนะ มันไม่เกินความสามารถของเรา ช้าจังเลยนะหัวหน้าเมื่อไหร่จะมาสักที
ว่างั้น
ชักช้าเนาะ
อ้าว ทำไมมายืนต้อนรับกันแต่เช้าเลยล่ะ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ พอดีเลย ฉันเอาบุญมาฝาก พอดีว่าได้ซองมาจากวัด
เดี๋ยวก่อนค่ะหัวหน้า พอดีว่าเราสามคนเนี่ยมีข่าวดีจะมาบอกหัวหน้านะคะ
ข่าวอะไร
คู่นี้ครับหัวหน้าหมาที่บ้านผมนะครับเพิ่งคลอดลูกผมเลยอยากจะขอเงินหัวหน้าเพื่อรับขวัญหมาที่บ้านผมอะครับ
นี่แก
หัวหน้าครับพอดีผมมีข่าวดีจะบอกเลยครับผมซื้อคอนโดใหม่หัวหน้าพอจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆต้อนรับห้องใหม่ของผมครับ
นี่พวกแก
หัวหน้าคะใจเย็นหน่อยสิคะ ตอนเนี้ยฉันกำลังถ่ายคลิปเพื่อให้บริษัทรู้ว่าหัวหน้าบริษัทของเราเนี่ยใจป้ำขนาดไหน
ได้งั้นเดี๋ยวฉันให้คนละพันเลยนะ นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับหัวหน้าแต่บังเอิญจังเลยครับที่วันเนี้ยเป็นวันเกิดของน้องสาวผมด้วยถ้างั้นผมขอเพิ่มอีกสัก1,000จะได้ไหมครับ
นี่แก
หัวหน้าคะ ไม่เอาหน้า
ได้สิ วันนี้วันเกิดน้องสาวเธอใช่ไหม งั้นเอาไปอีก1,000 บาทนะ
ขอบคุณมากนะครับหัวหน้า
จ้ะ
แบบนี้แหละค่ะหัวหน้าที่เขาบอกว่าทำมาทำกลับ ไม่โกง ฉันขอด้วยค่ะ
นี่พวกแก โอ๊ย อะไรของพวกมันเนี่ย